ป้าเข้าใจสถานการณ์ของทางศูนย์แล้วนะ ทั้งจากที่เลโอเล่ามาแล้วก็ที่พบมาเล่าให้ป้าฟัง ครั้งนี้ป้าจะช่วย แต่ป้ามีข้อแม้นะ
ได้ครับ ถ้าผมทำได้เนี่ย ผมจะทำทุกอย่างเลยครับ
<laughs> พบทำได้ ไม่ยากหรอก ตอนนี้พบก็สนิทกับริออน ลูกของป้าอยู่ใช่ไหม
ครับ
คือป้าอยากจะให้พบช่วยกล่อมลีออนเขาให้กลับไปกับป้าหน่อยได้ไหม คือป้าไม่รู้นะว่าลีออนเขาได้เล่าอะไรให้พบฟังบ้างหรือเปล่า แต่ว่าด้วยการทำงานของป้าต้องเดินทางตลอด แล้วพ่อของสองพี่น้องเนี่ยเขาก็เป็นทูตอยู่ที่สวิส เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีแค่ลีออน ถ้าลีออนเขาย้ายกลับมาอยู่ที่ไทย ป้าก็คงจะลำบากอะแต่ว่าป้าไม่ได้ให้พบต้องไปบังคับลีออนนะ แค่ให้ช่วยพูดให้หน่อย ไม่ยากเกินไปใช่ไหม
อืม ผมขอโทษนะครับคุณป้า
อ้าว ทำไมล่ะ เรื่องมันไม่ได้ยากเลยนะ
ครับ อืม ไม่ยาก แต่ผมทำไม่ได้ครับ คือผมเชื่อว่าที่ลีออนกลับมาที่ไทย เพราะลีออนมีเหตุผลของเขาครับ เขามีสิ่งที่อยากจะทำ ตัวผมเองก็มีเรื่องที่จะต้องทำให้ได้เหมือนกัน พอมาคิดในมุมของผมแล้ว ผมคงไม่ชอบใจแน่ๆครับ ถ้าจะต้องมีใครมาบังคับให้ผมทำหรือไม่ทำอะไร เรื่องนี้ผมช่วยคุณป้าไม่ได้จริงๆครับ
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับที่พบมาขอให้ป้าช่วยอะเหรอ
ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำเรื่องนี้ให้ไม่ได้ คือผมไม่อยากบังคับใจใครอะครับ แต่ผมก็อยากขอร้องให้คุณป้าช่วยอยู่ดี เอ่อ ให้ผมช่วยเรื่องอื่นแทนได้ไหมครับ
วันพรุ่งนี้ ป้าจะเข้าไปคุยกับทางศูนย์นะ